ครูมันเปิดเข้ามา <coughs> พวกเธอดู
jump scare ก็เจอครู jump scare
แล้วครูเลยมันฉากจังหวะแม่งก็เราตูดรูดเชือก เฟิร์สเนี่ยมึงรู้ไหมอย่างคนจีนเนี่ย ตัวเราคนจีนคืออะไร
เป็นไรวะ
คนจีนถ้าเกิดมึงเคยเห็นไหมแบบ
อ้ายเหรอ
อ้วอย่างเงี้ย
อ๋ออัว
อัวเออ
ถ้าเกิดแบบเรียกอิงเงี้ยเรียกอะไร
หรือ
เออหรือ
หรือใช่ไหมอ่ะสมมติมึงเป็นคนจีน
เออ อ่า
กูเป็นเจ้าของร้านหมาล่า
เออ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮียวันนี้เฮียโอ้มายิ่งใหญ่เลยวันนี้เฮียยังมีเงินโอ้เฮียวันนี้เฮียยังอารมณ์ร้อนเหมือนเดิมไหม
อัวไม่เหมือนเดิมหรอกจริง
ไม่ อารมณ์ร้อนเหรอไม่อารมณ์ถ้าเกิดอารมณ์ร้อนเหมือนรอบก่อนนี้ลูกค้าออกหมดเลย เฮียไม่อารมณ์ร้อนจริงนะ
ๆจริงอัวไม่อารมณ์ร้อนแล้ว
ถ้าเกิดเฮียอย่างเฮียโดนตกหัวเฮียจะโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธอัวรู้จักหรือมานัด
เอ้ยเฮียโกรธไหม
อัวไม่โกรธอัวไม่โกรธ
เฮียโกรธไหม
อัวไม่โกรธอัวไม่โกรธ
เฮียโกรธไหม
อืม พอแล้ว ปูมาอย่างนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยว มึงพูดเรื่องคนจีนขึ้นมากูก็รู้จะเล่นมุกคนจีนอัว อัวอัวหรือสักอย่างมึง
ESMR
เมื่อกี้พูดว่าภาษาต่างประเทศเหรอเก่งภาษาต่างประเทศไหม
จริงอยู่
ภาษาอังกฤษอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
mango
อีโตอีโต ไอ้ย
มิว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเล่นเองไปเอง
สวัสดีครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบนฟองยังมีคุณตาคุณยายพี่ทุกคนเมื่อกดก่อนมาจะตายใครไม่กดตายไหมครับมาไม่รู้ไม่อยากรู้ก็แล้วแต่นะครับก็คือวันนี้เราจะมา
อะไร
กินเฉยๆ
ไอ้สัตว์กูจะชงกาแฟ
แล้ววันนี้เราก็จะมามีเรื่องพูดคุยระหว่างกินในโต๊ะอาหารซึ่ง
ไม่จะเอาเข้าปากอย่างเดียวเลยกู
หิวน้ำ
ถ้าเป็นชีวิตประจำวันก็คือเขาก็จะถือใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราพูดเรากินอยู่ว่าห้ามพูดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าประพฤติอย่าปฏิบัตินะจ๊ะ
เพราะว่าน้ำลายมันจะฟ่งลงอาหาร
น่าจะนั่งกินไก่โชว์หนังไก่กรอบ
ใช่
นั่งกึ่งกลางนั่งกึ่งกลางหนังไก่โชว์กรอบ
ฮะ
อะไร
อะไรกูก็พูดถูกแล้วนี่
นั่ง
ไอ้สัตว์มึง
นั่งกินหนังไก่ทอดโชว์
ตอนเช้าแดดแรงจู่ๆฝนก็มา
มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยสรุปสุนทรภู่เป่าอะไร
จะ เฮียกูจะพูดแล้วนะเป่าเป่าเป่าจูเป่าเป่าจูชงไม่ได้ด้วย กูนั่งคิดอยู่จะพูดดีไหม
สะอึกกันเลยทีเดียว กาแฟเขากินตอนไหน กาแฟเขากินตอนที่ง่วงแต่มึงเพิ่งตื่น
ก็เลยซัดเลยไอ้เหี้ย
ชัดเลยอ่ะ
พวกมึงเคยโดดเรียนกันไหมวะ
เฮ้ย
แบบโดดจากโรงเรียนเนี่ย
ต้องพูดว่าเคยมึงควรจะพูดว่ามึงโดดเรียนกันแค่บ่อยแค่บ่อยแค่กันแค่ไหนดีกว่า
มึงใช้วิธีไหนกันบ้างว่าโดดเรียนอะ
กูเดินออกจากห้องเลย
กูก็เดินกูก็กระโดดแล้วก็เขียนหนังสือ
แย่งกูเล่นอีกทีนี้ไอ้เหี้ยกูสาคิดไว้แล้วไอ้สัตว์เลย แม่
อ่ะและอย่างสมมุติว่าเรื่องที่
เกียร์หนึ่ง
เรื่องโดดเรียนที่เด็ดที่สุดที่ว่ามึงเคยทำจังหวะโดดเรียนที่รู้สึกว่าเป็น the best ที่สุดของตัวเองแล้ว
ไม่อันนี้เท่าไหร่วะ
เนี่ย
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วะ อ่ะ เอา
มึงว่ากูจะตัดไหมเสียงเมื่อกี้ <laughs> กูจะตัดออกไหม
ไม่
กูดูตรงแล้วมึงไม่น่าตัดอะไร
อ่ะ
ของคนในคนอื่นก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไม่ค่อยไปสุงสิงกับคนโดดเรียน
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงวะ
ไม่คือตอนไงห้องกูมันโดดเรียนมันก็มีแหละแต่ว่า มันออกจากห้องเลยก็ไม่รู้มันโดดเรียนยังไงกันรู้แค่ว่ามันไม่อยู่ในห้องแหละ
อืม
ทำก็ดี
รู้แค่ว่ามันไม่อยู่ในห้องไม่อยู่ในโรงเรียนแล้วบางที
แบบ
แต่
มุดลงเงาแล้วหายไปเลย
ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย
มันหายไปก่อนเริ่มคาบด้วยซ้ำหายไปก่อนคาบแรกด้วยซ้ำ
โอเค อืม
แล้วพวกมึงนั่งเล่นกันไปก่อนกูไปอาบน้ำก่อน
เข้าแถวเสร็จหายก็มี
อืม
แล้วก็มาโผล่ตอนเที่ยงโผล่แค่ตอนเที่ยงด้วยโผล่แค่ตอนเที่ยงด้วยไอ้สัตว์บ่ายโมงไม่เรียนต่อด้วยออกไปไหนไม่รู้ต่อ
คือโรงอาหารของโรงเรียนเราอ่ะอันนี้พูดกันนะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันนะตอน
กูตอบไม่ได้ปันใหม่
ใช่ใช่เรียนแล้วเจอกันด้วย
โรงเรียนไหนไม่บอกหรอก
ตรงโรงอาหารนะเว้ยมันจะแบบเป็นมีรั้วมันจะสูงพอให้แบบมันค่อนข้างปียากแต่ตรงทางขึ้นชั้นสองของโรงอาหารนะเว้ยมันจะมีตรง
มันชิด
มันคาบเกี่ยวมันชิดกับกำแพงไว้เลย
แล้วมันเป็นบันได
เออ
เออแล้วตอนนั้นมันยังไม่มีรั้วหนาม
ใช่ใช่แล้วดีเนี่ยถ้าเกิดว่าคนอยากโดดอะมึงเตรียมกระเป๋าไปกินข้าวอะแดกเสร็จแล้วมึงเดินกระโดดออกไปได้เลยอะ กับอีกอันหนึ่งตรงอันนี้ไม่รู้ว่ามึงรู้ไหมนะแต่ว่าอันเนี้ยกูเคยเห็นเลย
ยังไงวะ
ตรงหน้าโรงเรียนอะมันจะเป็นตรงป้ายโรงเรียนเว้ย
อ๋อเคยเห็น
อ๋อ
มันจะเป็นพุ่มดอกไม้ไว้เลยเนี่ยมันจะมีร่องลงข้างล่างอะไม่รู้ว่าใครไปขุดไว้หรือว่ามันมีอยู่แล้วนะก็คือแบบมึงสามารถแหวกตรงนั้นนิดนึงแล้วมึงก็คานเอาไว้ได้เลยอะเป็นหน่วยซิลเลย
ใช่ใช่ ตรงนั้นอ่ะมัน ร่องมันเป็นอยู่แล้วเพราะว่า
ก็นึกพุ่งมาน้อย
เป็นพุ่มไม้ด้วยไง
เออ
แล้วมันเป็นดิน
พวกมันน้อย
ใช่ใช่ใช่
อ่า แต่ความฮาก็คือมันจะมีรูรูหนึ่งเว้ยอยู่ตรงแถวมหนึ่ง
เออไอ้ตรงโรงรถอะไอ้ตรงโรงรถเก่าอะ
เออคือแบบ
โอ้โหเอ้ยโรงอาหารเก่าดิ
รูไม่ใช่รูธรรมชาติด้วยไอ้เหี้ย
เออ
แบบว่าโบ ตลอดโบกี่ทีก็โบ
มันเป็นการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นและไอ้เหี้ย
แบบมึงเอาโค้ดบอลมาลงเรียนแล้วเว้ย
อยู่โรงเรียนหนุกเป็นอะไรที่หนุก
อืม
แต่มันก็ผ่านไปเร็ว
ใช่ แบบว่ากูออกแบบว่ากูจบการศึกษาปุ๊บโดมแม่งสร้างเสร็จสองหลังไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยไวยังวะ
นี่ ความเจริญมันมาหลังจากที่เราจบเสมอ
ใช่
ตอนกูเรียนอยู่มากสุดก็แค่อาคารผุดขึ้นอีกอาคารหนึ่ง
ตอนอยู่ประถมก็ตอนโรงเรียนประถมมึงกับกูโรงเรียนเดียวกันนะอันนี้
ข้างๆกัน
อยู่โรงเรียนข้างๆอยู่โรงเรียนข้าง
เตียง
ๆนี่ก็
ข้าง
แบบตอนเราเรียนจบก็ มีตึกใหม่ถือกำเนิดขึ้นมาใช่ตอน
ๆใช่ อันบักเอกเลย
แต่ว่าที่เรื่องตลกสุดคือตอนอยู่ป .4 ผอ.เขามาบอกว่าอะไรนะจะสร้างสระว่ายน้ำใช่ไหม
อืม
แล้วจู่ๆสระว่ายน้ำก็แบบเหมือนไม่เคยพูดอะผอ.ไม่เคยพูดแล้วมันก็ขายไปกับผีไม่อีกเลยสระว่ายน้ำแล้วนะ
เหมือนมาพูดให้ดีใจแล้วก็
เออ
แบบ อย่างเงี้ย
เออ อย่างแบบของโรงเรียนประถมมึงมันมีอะไรมาขายฝันมึงบ้างอะ
โอ้เห็นบอก ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเคยว่าจะทำโดมเว้ยจะทำโดมครอบสนามหญ้าเลยสนาม
อ๋อ
เออ
จริงเหรอ
ฟุตบอลอ่ะเออ
โอ้ หลายล้านเยอะนะถ้าทำจริง
อืม
สรุปพอกูจบออกมาแล้วทำอยู่แค่เนี้ย
กระจึง
คืออ่ะ ถ้ามีสี่ส่วนไม่ทำอยู่แค่ส่วนเดียวอ่ะสนาม
เออไอตรง
เออ
หญ้าไอ้สัตว์
นั้นน่ะไอตรงนั้นน่ะ
กูเห็นอยู่มันแบบเป็นตอนนี้จะเป็นหอประชุมเป็น เป็นสนามหญ้าแล้วก็อีกแล้วก็อีกส่วนน้อยๆจะเป็นโดม
เออ เออ
กระจึงหนึ่ง
ทำไม แล้วก็ไอ้สวนวิทยาศาสตร์ไงมันจะมีข้างในอ่ะตรงแถวๆตึกป.5
อืม
ป.6 มันจะมีเป็น เหมือนลานตะกร้อเว้ย
อืม
เออแต่อาจารย์แม่งเอารถไปจอดตลอดแล้วมันจะมีว่าเป็นสวน เป็นสวนต้นไม้สวนดอกไม้แล้วก็จะมีพวกรูปปั้นนักวิทยาศาสตร์ตั้งอยู่
อืม อ๋อ
แล้วก็บางทีก็จะ กูก็ไม่รู้ว่าไม่จะสลับเป็นรูปปั้นนักวิทยาศาสตร์แล้วสลับไปเป็นหินทำไมก็ไม่รู้หินแบบหินประเภทต่างๆอ่ะเออ
เออไอพวกหิน
แล้วบางทีแม่งหิน
ภูเขาอย่างงี้ป่ะ
เออบางทีหินภูเขาหายไอ้สัตว์
<laughs> เอาทำไมเหี้ยเลย
หินภูเขาหายแล้วมาตั้งแก้วน้ำแทนมึงเด็กคิดดูว่าเด็กประถมมันเหี้ยอะไรอ่ะ คิดดูอ่ะ
กูก็มีไอแถวหน้าตึกเนาะมันจะเป็นสนามเปตอง
อืมอืม
จำได้ไหม
จำได้จำได้
แล้วแม่งครูแม่งชอบไปจอดแถวนั้นแล้วพวกกูก็เล่นเปตองอยู่อะ เลยบอกเพื่อนสักทีไหมไอ้เหี้ย แล้วมันจะมีต้นปีนนะ
ตรง เออตรงข้ามเปตองมันจะมีต้นไม้ใหญ่ไว้ตรงหน้าตึกเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นตึกปอไหนนะตอนนั้นอ่ะพวกกูบักโอ
แล้วมันก็จะมีไอ้ สวนวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ใช่
เออ
กูบักโอชอบไปปีนต้นไม้นั่งกินข้าวตรงนั้นแหละไม่รู้มันที่อะไรเป็นลิงเลยกินข้าวแล้วอาหารไม่อร่อยเลยไปปีนกินอยู่ต้นนั้น
เนี่ยต้นปีนเนี่ยไอ้
ต้นปีนเลย
นั่นแหละต้นที่มาของต้นปีน ไอ้ต้นปีนไม่เท่าไหร่ไอ้หัวนักวิทยาศาสตร์แม่งแหว่งนะไม่ได้แหว่งเพราะเหี้ยแหว่งเพราะกูตีเปตองแล้วเปตองแม่งเด้งเข้าหัว
สลับ
นักวิทยาศาสตร์หัวแหว่ง
ศาสตร์หัวแหว่งเลย
อันนั้นไม่เท่าไหร่ ต้องพระอภัยมณีถือแก้ว
เออทำไมมันนี่โดนเอาคุยออกเนื้อปีออกนะแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นแก้วเลย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เหมือน
ช่วงหนึ่งมีมีมช่วงหนึ่งมีมีม
นะ
ไอ้มีมพระอภัยมณีถือแก้วเนี่ยแหละ
เออแบบถ่ายช่วงนั้นเฟซกำลังมาไงเออแบบถ่ายลงเฟซแล้วพอวันนี้ดูดแก้ว กำลังมาในช่วงนั้น
แคปชั่นกูยังจำเลยพระอภัยมณีน่าจะร้อนแหละ
ของโรงเรียนมึงก็เบียร์นี่มันจะเป็นแบบไอ้ตรง สระน้ำใช่ไหมตรงหน้าตรงข้างเสาธงอ่ะ
ใช่ใช่เออมีสามเหมือนกันมีสามเหมือนกันมีพระอภัยมณีเหมือนกันไอ้สัตว์มีนางเงือกมี
เออ
ยักษ์มี
ยักษ์
ยักษ์ไม่รู้ว่าตัวขาดหรือแขนขาดไอ้เหี้ย
โอ้ย
จำไม่ได้
มึงทำท่าไหนยังตัวขาดไว้
พอๆกันเลย
กูก็ไม่รู้กูอยู่มาไอ้เหี้ย แม่งพระอภัยมณีไอ้พวกรูปปั้นผีเสื้อสมุทรพวกนั้นอ่ะแม่งสภาพไม่เคยเหมือนเดิมสักทีไอ้สัตว์ทุกปีอ่ะแม่งบางทีน้ำแม่งมีในบ่อมีน้ำทั้งบางทีไอ้สัตว์
เออเออ
แล้วเด็กแม่งไปเล่นไอ้เหี้ยเด็กแม่งไปเล่นเล่นไม่พอแม่งโยนขยะลงไปไอ้สัตว์โยนทำเหี้ยอะไร
ลูกออสไอ้เหี้ย
เออ
ก็ไม่รู้น้ำแม่งสกปรกเลย
ใช่
เขียว
แล้วบางทีเด็กน้อยเนาะมัน
อืม
สระน้ำมันปีนได้ไงเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้ปีนไปข้างบนแม่งเป็นน้ำตกก็จะเป็นวันนอนของพวกมึงเลยแม่งมีไปนั่งกินข้าวไอ้ข้างบนนั่นน่ะ
เออเออ
แม่งปีนไปนั่งกิน
โอ้โหมานอนมีทุกที่
ใช่นั่งกินอยู่กูเป็นเด็กกูตอนนั้นกูไม่สนใจกินข้าวก็เด็กในโรงอาหารปกติก็มานั่งเล่นกับเพื่อนแล้วก็นั่งดูพวกเนี้ย
เป็นอย่างที่ดื้อใช่ป่ะเอา
กูก็นั่งดูพวกเนี้ยน้ำปีนน้ำตกกันอยู่ปีนทำไมวะปีนทำไมวะ ปีนน้ำตกไม่พอแล้วตรงแก้น้ำตกมันจะ
แล้วก็เปลี่ยนจากคนเป็นลิงเลย
ไอ้ ตรงสนามตะกร้อมันก็เลยลานตะกร้อมันก็นั่นแหละแต่มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
เออ เออเออ
เป็นต้นสูงนี่แหละแต่ไม่ใหญ่มากคือมันก็ถ้าตอนนี้เป็นเราไปวัดดูมันก็จะประมาณเสาเนี่ยสองตัวแค่นั้น
อืม เออเออไม่สูงมาก
แต่ว่าความพิเศษของมันคือมันแตกแขนงออกมา
อ๋อมัน
ตรงมันจะขึ้นโคนใหญ่มาแล้วก็แตกออกแล้วก็มันจะเป็นรูตรงกลาง
เออ ฮะ
อ่ะ
ไม่มันเป็นรูกวงใหญ่อยู่อ่ะไม่ใช่ว่าเป็นรูอันเท่านี้นะไม่ใช่นะมันไม่ใช่รูแปลกๆแบบมึงคิดนะไอ้สัตว์
อ๋อ เออ
มันจะเป็นรูกวงนั่นแหละแล้วก็เด็กไปนั่งเล่นได้เอาของประหยัดส่วนมากไม่เอาขยะประหยัดนั่นแหละไอ้สัตว์
ขี้เกียจเอาไว้ที่
แล้วงดเอาของสักแดด
เออเว้ยลืมเลยลืมกล้องเลย
มีโซลาร์เซลล์ในตัว
โอ้ยโอ้นะลูก โอ้นะลูก
คนเฒ่าคนแก่นี่ คนเฒ่าคนแก่ในกองเราเนี่ย
อะไรเนี่ย
โรงเรียนแบบมีอะไรเด็ดๆไหมแบบ
เด็ดๆแบบพระภัยมณีดูดน้ำแบบเนี้ย
มีรูป ปั้นรูปปั้นพระอภัยอย่างเงี้ย
นี่
เออเออหรือแบบ
มันเล่าดิ
ตึกวิทยาศาสตร์หรือว่าแบบพวกห้องแลบพวกอะไรพวกเนี้ยมีไหม หรือแบบผีในห้องนาฏศิลป์เงี้ย
ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีให้กูมึงเดินเข้าหมดเลย
ช็อต
โอ้โห
เราจะได้ถ่ายไหม
ฮะ
ช็อตเราจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายแต่ขอคุยก่อนกำลังมัน
<laughs> ได้
อย่าเพิ่งกูขอนี่ก่อนกำลังมัน
โอเคต่อ
ห้องที่กลัว
เออ
ในโรงเรียนที่สุดก็คือห้องดนตรี
เออ
แบบรูปแม่งเต็มเลย
โอ้โห
แบบมึงไม่ตั้งใจเลยกูจะสิงมึงเฉยๆประมาณนี้ป่ะ
และที่แน่ๆกูไปแอบส่องครูในห้องน้ำ
โอ้โห
โอ้ สองครูผู้ชายใช่ไหม
ไอเด็กขี้อ่ะ
โอ้
เหี้ย
ปะ
เด็กเหี้ย
แล้ว
แก่แก่จะเกษียณก็ยังไปดูนะไอ้สัตว์
ที่เนี้ย กูตก กูไม่รู้ไงว่าครูผู้หญิงหรือครูผู้ชายกูเคาะประตูแม่งไม่ตอบกูเหี้ยกูนั่งขี้อยู่ กูไม่ตอบ
ปีนดู
ปีนดูแม่งใครอยู่ในห้องน้ำวะ
ที่มึนกัด
เหี้ยเอ้ย
สรุปไอ้เหี้ยลื่นตกห้องน้ำแขนร้าวไอ้ เข้าเปลือก
โอ้ยโอ้ย
แล้วหลังจากนั้นครูก็รู้ว่าใครปีนดู
โอ้ยไม่ไหววะเต้มึงแม่งเหี้ยเกินวะ
กูรักศึกษาด้วยนะไอ้สัส
โอ้ รู้เลยทำไมปีนมาโท
ต
ของดี
อนนี้30 กว่าแล้วมั้ง
เอ
30 40แล้วมั้ง
อ มีเรื่องผีไหม
เรื่องผีเหรอ
อืม
มันก็เป็นตำนานเล่าเยอะอยู่ในโรงเรียนกูอะแต่ว่าถ้าสำหรับกู
จริงเหรอ
เรื่องผีในโรงเรียนมันไม่ค่อยน่ากลัวเว้ย
อืม
ของเรียนกูมันเล่ามาก็มีแต่ซ้ำๆบางทีมันเอามาจากของที่อื่นด้วยซ้ำมีเขามาเล่ากันอะ
โอ้ยเออเคยเจอไหมแบบเคยเจอ
ไม่เคยเจอที่ไหนไม่เคยเห็นผีเลยไงประเด็นแต่มีที่หนึ่งอยู่หลังโรงเรียนกูอะ
ที่มืด
นอกรั้วเลยเป็นไอ้เหี้ยสิ่งน่ากลัวไม่อยู่โรงเรียนแม่งเสือกอยู่นอกรั้วไอ้มันจะเป็นบ้านทรงไทยแบบเก่าแบบเก่าเก่าเลยไอ้เหี้ยแม่งจะพังตอนไหนไม่รู้อะ
อ๋อ
เขาบอกเขาไม่มีตำนานเล่าขานว่าบ้านนะเป็นบ้านผีปอบ
โอ้โหตำนานบ้านผีปอบ
เขาว่าบ้านผีปอบไง
คลาสสิก เออใช่ใช่
แต่ข้างหน้าเขาก็อยู่กันปกติอะแต่ข้างหลังแม่งเป็นบ้านทรงไทยเก่าๆไง
ข้างหน้าเป็นร้านขายของข้างหลังเป็นบ้านผีปอบได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์อะไรวะ แต่ไม่น่ากลัวเว้ยมันจะมีแบบ
แล้วประเด็นกูเคยเข้าไปเดินเล่นไว้ตอนนั้นก็น่าจะรีเมคบ้านแล้ว
ยัง
อะไรอย่างเรื่องผีโรงเรียนมึงเหมือน
แบบต่อไป
ผีโรงเรียนมึงกับผีโรงเรียนกูเอามึงเล่าก่อนแล้วกัน ว่ามึงได้ยินมายังไงว่ามึงได้ยินมายังไง
มึงเรียนด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออก็พูดให้มันดูมีอะไร
ประถมไง
<laughs> คือกูบอกว่ากูเด็กเด็กห้องนาฏศิลป์
อืม
เออแต่ตอนนั้นนะกูได้เป็นตัวสำรองเพราะว่ากูไม่ใช่ว่ารำไม่สวยไม่อะไรหรอกก็คือเก้งกังกับทุกคนอ่ะ
อืม
เออแต่กูตัวเตี้ย
ก็เคยไปรำด้วยกันอยู่ครั้งหนึ่งตอนอันนั้นน่ะ
ใช่ เอาง่ายๆอ่ะผู้หญิงตัวประมาณเท่าเนี้ยกูตัวประมาณไหล่เขาอ่ะ
อืม อืม
คือคนที่เตี้ยที่สุดกูแค่หูเขาเอง <laughs> กูเป็นตัวหลักไม่ได้แน่นอนเลย เรื่องคอมพิวเตอร์ในห้องนาฏศิลป์
เอาไม้ออกเลย แดดกินละ
เป็นตำนานของห้องนาฏศิลป์เลยว่า
คัด
คือมันเป็นตำนานของห้องนาฏศิลป์เลยเว้ย แบบพวกกูอะกับโอกับอีกคนหนึ่งอะแม่งนั่งเล่นคอมกันอยู่โอ้โหนั่งเล่นมันเลยกำลังดูตอน
ไม่ใช่ไม้แบตหมดใช่ไหม
ยัง ตอนนั้นเรากำลังดูเฮนไตคาเมน
เฮ้ยแบบหน้ากากกางเกงใน
กำลังดูเฮนไตคาเมนอยู่ห้องกันสามคนครูมันเปิดเข้ามา <coughs> พวกเธอดู
jump scare ก็เจอครู jump scare
แล้วครูเลยมันฉากจังหวะแม่งก็เราตูดรูดเชือก
จังหวะซิทคอมเนี่ย
ตูดรูดเชือกนี่เนี่ยแกก็บอกว่า มัน <coughs> ก็เลยเกิดตรงนั้นว่าเนี่ยพวกเธอดูอะไรกันผมกำลังดูคาเมนไรเดอร์ครับนี่ครับแล้วก็เปิดภาพรวมกระดูกแกเข้าใจเข้าใจแล้วเพราะว่าเมื่อวันก่อนครูเห็นใครไม่รู้เปิดหนังโป๊ในคอม <laughs> แล้วไม่ปิด ครูก็เลยนึกว่าครูแม่งไปดูหนังโป๊กันเนี่ยว่าเป็นว่าครู ตำนานของนาฏศิลป์เลยด้วย ดูแล้วไม่ปิดเลยไอ้เหี้ย แล้วไม่ก็ตั้งเลย
ไอ้เหี้ย จังไรจัด
โอ้มึงจะเป็นคนยังไงวะไอ้เหี้ยเอางี้กูไม่เคยเจอผี
โอเคเดี๋ยวกูเล่าโรงเรียนประถมแล้วกันเดี๋ยวโรงเรียนมัธยมไม่ค่อยอีกอันหนึ่งตอนนั้นน่ะอยู่ประมาณม.6 เว้ย
โอ้โห39 นาที
กูยังเป็นดุริยางค์อยู่
เออ
คือแบบกูก็ต้องมาประมาณตี 5เพื่อมาเตรียมของไปออกงานเนาะ
เออ
กูก็ได้ยินจากรุ่นน้องดุริยางค์แกเราว่า พี่รู้เปล่าว่าบ้านพักพานโรงอ่ะมันมีผีนะพี่
ตำนานบ้านพักตัวฮาโลงด้วยขนผมลุกเลยครับเอาไว้เป็นยังไงครับ
ไอ้ที่ว่าบ้านอยู่หลังห้องสมุดนะ
เออโอ้ใช่ใช่ใช่
ไอ้หลังนั้นน่ะ พอ แบบว่าถ้าพี่เดิน ไปเดินมาประมาณ3 รอบแล้วกูคิดว่ามึงจะเดินไปเดินมา3 รอบทำเหี้ยอะไรวะตรงนั้นน่ะ มึงเดินวนมึงเดินวนขอหวยไอ้สัส แล้วก็บอกว่าถ้าพี่เดินวนตรงนั้นพี่จะเห็นผีเว้ยพี่ แล้วก็มันจะมีอีกตำนานหนึ่งเว้ยที่ว่าอ่ะตรงห้องนาฏศิลป์
ตรงห้องนาฏศิลป์เนาะ
เขาบอกว่า ถ้าได้ยินเสียง ห้องข้างๆมันจะเป็นห้องดนตรีไทยถ้าได้ยินเสียงดนตรีไทยเล่นแล้วห้องนาฏศิลป์มันจะมีคนมาลำข้างหน้า
เออ อุ้ยขนผมลุกเลยครับคุณผู้ชมดูสิ
ว่างี้
<laughs> ขนผมลุกเลยครับ
กูไม่ได้คน
จริงๆนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ยผมลุกจริง <laughs> เคยเห็นไหมแบบช่องเล่าผีอ่ะเนี่ยครับขนลุกจริงครับโอ้โหเป็นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นเว้ย กูก็สงสัยว่า จะมีใครไปเล่นดนตรีวะไอ้สัตว์ พอกูเดินไปแค่นั้นแหละ
อืม
กูได้ยินเสียงดนตรีไทย
อืม
แล้วกูก็หันกลับมาดู ไอ้สัตว์แม่งเปิดเพลงดนตรีไทยอัดกูไอ้สัตว์ ก็สรุปได้ว่ากูไม่เคยเห็น
เออเอ้ยกับไอ้ห้องเก็บของมันจะเป็นห้องของเก่าอ่ะเออตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ไอ้ข้างบ้านพักพันโล
ใช่ใช่ไอ้ตรงห้องเก็บของมันมีพวกห้องห้ามบอกว่าโดนใช้ไปเอาของอะไรทีเนี้ยตอนมันยื่นไปเอาของอ่ะมันโดนใครไม่รู้ว่ายื่นมือจากไอ้ห้องที่แบบมันจะมีตรงห้องนึงที่เป็นห้องเก็บของที่โดนล็อกแล้วมันมีรูเว้ยมันมีรูเล็กๆเหมือนแม่งไปเตะพังหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> มันอะก็เลยยื่นเอาของจู่ๆมีมือใครไม่รู้แบบยื่นมาจับแขนมันนะแล้วมันก็สะบัดสะบัดออกแล้วก็วิ่งมาบอกครูอ่ะ ตอนนั้นนะกูอยู่ห้องข้างๆอ่ะกูได้ยินด้วยแล้วแบบโอ้เอามาดูเลยอ่ะ
มันอาจจะเป็น กับแก้ก็ได้นะครับ
เออ จังหวะนั้นไม่รู้หรอกว่าแล้วกูก็งงด้วยแล้วไอ้ห้องนั้นมันล็อกมันมีรูได้ยังไงวะมุ่งไปเตะอะไรกันหรือเปล่า
แล้วคือแบบมึงจะยื้อเข้าไปทำไม
เออมึงไปยื่นอะไรเอาของอะไรตรงนั้นวะ เออเป็นอย่างเงี้ยก็ตำนานนะ
ตำนาน
อืม
มัธยมก็มี
เออแล้วอย่างโรงเรียนมึงมีตำนานอะไร
อะไรวะ ตำนานไม่มี
แบบผีอะไรแบบเนี้ย
เออ
เชี่ยโรงเรียนอยู่หน้าโรงพยาบาลแท้ๆไม่มีเหี้ยเลยเหรอ
มันไม่มีแบบเสียงโหยหวนอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เคยเจอไอ้สัตว์
อ๋อลืมไปมันไม่อยู่ถึงดึก
มีเรื่องเล่าไหม
มีเรื่องเล่าไหม
มีแบบเรื่องเล่ามาบ้างไหม
ไม่มี
อ่ะมัธยม
มันเคี้ยวอยู่
พอมาถึงช่วงมัธยมตอนนั้นเป็นเข้าค่ายลูกเสือ
อืมที่ว่ามีแม่บ้านใช่ไหมเป็นตำนานแม่บ้านบนตึกใช่ไหมตำนานเดียวกันไหม
อันนี้มึงเล่าก่อนมึงเล่าก่อน
ไอ้ของมึงก่อนดีที่มึงเปิดโจหัวมึงก็เล่าก่อนดิ
ก็คือ
กูรู้มันเดียวกัน
ตำนานลูกเสือเว้ยมันจะมีทั้งโรงเรียนเก่าที่เป็นประถมกับโรงเรียนใหม่มัธยม
อืม อืมจำได้ไงเริ่มโตแล้ว
อันนี้ตอนประมาณม.2
อืม
ตอนนั้นคือกูกับเฟิร์สเป็นกองเกียรติกันแล้วคราวเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปนอน shelf แล้วมันจะมี shelf อันนึงไว้ที่มีสายสิญจน์อ้อมคือ shelf เบอร์9กูน่ะไปอยู่
อ๋อ
shelf เบอร์8แล้วมันจะมีคนได้นอน shelf เบอร์9เพราะห้องมันไม่พอ ประมาณ7 คน แล้วแม่งนอนกันไปนอนกันมา ได้ยินเสียงฮึฮะฮึฮะ
ลูกคนโกน
รู้มากอะจริงนะ
จบ
อ้าว
จบเลย
เอาเลย
หมด feel แล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
จบเลย จบเลยเฮียเอาคนกลจริงเหรอ
เอาจริงเหรอวะ
มึงเคยเจอผีสักตัวหรือยัง
ไม่มันหนาว
สรุปมึงเคยเจอผีสักตัวหรือยัง
ไม่มันหนาว
ไม่ตอนเราไป
เออก็นั่นแหละก็มันหนาวไอ้เหี้ย แต่จำได้ว่า
ไม่ตอนมปลายแล้วอ่ะที่เราไปกับบักดิวด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่แน่ใจว่าแต่ว่าตอนนั้นกูใส่ชุดรอดอไป รู้สึกว่าตัวตรวจตอนดึกแล้วมันมีเด็กไม่นอนด้วย
อืม
แล้วก็ มีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละไม่รู้ตอนนั้นกูก็ไม่รู้อะไรมากไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แต่รู้แค่ว่ามีคนเจอมีเด็กน้อยนะเจอ
อืม
อืม
แล้วพวก บักดิวพวกพี่เฟิร์นมันไปหาอาจารย์ อาจารย์เขาไปเอาพระมา
อืม
พระเครื่องนะไม่ใช่ไปนิมนต์หลวงพ่อมานะแหละก็ได้ยิน นี่มันผ่านหูว่ามีเด็กโดน ผีหลอกอย่างเงี้ย
อืม
แบบออกมาข้างนอกครับ ออกมาข้างนอกแล้วโดนเรียกในป่าไปเยี่ยว
อืม
อืมประมาณคิวเก้าแล้ว
กัน แถวนั้นแหละแม่งไปเยี่ยวเล่นพิเรนหาอะไรก็ไม่รู้แม่งบางคนแม่งเห็นแสงในป่าไอ้เหี้ย
เย็ด
พอไปดูจริงๆไอ้สายมัน
ไฟ
เนี่ย ไฟสีเขียวด้วย
ปักโบแน่เลย
นี่แต่ว่าได้เห็นเนี่ย ก็มีแต่ว่าได้ยินคนอื่นเจอได้ยินแต่คนอื่นเล่าว่าเจออย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัว
อืม
เออ
เองก็ไม่เคยเจอสักที
ของกูจะเป็นตอนมต้นเว้ยคือมัน จะเป็นคล้ายๆลูกเสือเหมือนกันเรื่องไม่รู้ชอบเกิดที่อะไรตามค่ายลูกเสือไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ที่อะไร
มัน เป็นช่วงออกจากโรงเรียนแล้วก็มันเป็นช่วงที่ว่าอยู่ดึกไง
อันนี้มันเป็นตอนอยู่ในโรงเรียนเว้ยอยู่ในตอนดึกทีนี้
อ่า
มันจะเขาก็ตั้ง
อันนี้พอจำได้อันนี้มสองมั้ง
เออ ตั้งค่ายอยู่ตรงสนามบอลไอ้ตรงสนามบอลเขาตั้งค่ายกับกูเป็น
ตอนอันนั้นมสาม
feel แบบ คนดูแลเนาะเออคนเดิน act เป็นคนเดิน act นี่เนี่ยตรงหน้าสนามเขาก็จะตั้งอะไรกันพวกกูก็จะอยู่ตรงหน้าห้องปกครองเลยนั่งตั้งเป็นอยู่หน้าห้องปกครอง
อืม
ทีนี้ก็ต้องเดินดูหนึ่งอ่ะเดินอ้อมโรงเรียนว่าแบบมีใครแอบอยู่ในห้องน้ำมีแอบตรงไหนไหมแบบต้องเดินอ้อมโรงเรียนเลยไปตอนดึกอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบเดินอ้อมตรง ที่เขาตั้งเต็นท์กัน
อืม
กูอ่ะจะไปตรงตึกมหนึ่งกูเดินแถวตึกมหนึ่งแล้วนี่รุ่นพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าระวังไว้นะไปตึกมหนึ่งอ่ะกับตึกนาฏศิลป์นะมันจะมีอยู่สองที่ตึกมหนึ่งอ่ะมันจะมีตำนานว่าแม่บ้าน เก็บเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเลย
แม่บ้านสปีด
เออแม่บ้านสปีดก็คือ
ตอนค่ายลูกเสือมาต้นนะ
ใช่ใช่
ไอ้ตอนนั้นนี่แบบที่เขาบอกไปแบบแม่งหลอกกูสัตว์ไปห้องน้ำลองผีกูไม่สนที่กูไปห้องน้ำครูเลย กูไม่สนตอนดึกอะกูปวดขี้แบบ
ห้องน้ำนักเรียนมีผีเหรอกูไปห้องน้ำครูก็ได้
ห้องน้ำเหมือนกันเนาะ
เออ
เอาดีเออ
ต้องตึกมหนึ่งอ่ะก็เดินไปเขาก็บอกว่า ระหว่างตอนเดินตรวจอ่ะตอนรุ่นพี่ไปเดินตรวจรุ่นพี่แล้วตำนานกูไม่เคยเจออีกแล้ว
อืม
เขาบอกว่าระหว่างทางเดินไปอย่าเหลือบก็ไปดูตรง ชั้นสี่เพราะว่ามึงจะเห็นแม่บ้านอะไรอยู่ตรงระเบียงอ่ะเดินตามมึงแล้วก็จะจ้องมึงตลอดเลยถ้าเกิดว่ามึงจะไปเฝ้าไหนถ้าเกิดมึงเห็นแล้วทีนึงอ่ะ
อาคารมห้าป่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่งอ่ะ
แต่อารมณ์แบบถ้าเกิดมึงเหลือบไปเห็นเขาแล้วทีนึงอ่ะคือมึงไปตรวจตรงไหน
อ่ะ ตึกซากใหม่มันมีได้ไงวะ
กูก็นั่นแหละกูก็เลยงง แบบถ้าเกิดว่ามึงเห็นเขาแล้วทีหนึ่งปุ๊บคือเขาจะตามมึงไปเรื่อยๆตอนมึงตรวจอ่ะ
หมอนผ้าห่ม
เต็นท์
กูไม่เคยถ่ายคลิปไหนแล้วมันยาว51นาทีมาก่อนเลยนะเว้ย
อันนี้เป็นคลิปจาก คลิปจากรุ่นพี่ที่เต้นบีบอยเนี่ยมั้งน่าจะอยู่แถวทาง อยู่นอกอำเภอเรานี่แหละแกไปเต้นอยู่ใต้ตึกในโรงเรียนแล้วมันค่ำแล้วไง แล้วตึกอะเปิดไฟแค่ตรง สมมุติว่ามีไฟสองดวงเปิดแค่ดวงเดียวก็คือตรงที่เต้นอยู่
อืม
แล้วกล้องเขาตั้งกล้องหันไปทาง ข้างหลังอาคารนู่นด้วยไง
อ่า
แล้วฝั่งที่ปิดไฟแล้วฝั่งนู้นมันจะมีบันไดเหมือนกัน
ทำไมกูอยากทำแอนิเมชันจังวะ
เป็นบันไดแล้วก็จะมี
อืม
กำแพงขึ้นมาเป็นกำแพงบันไดคือเขาถ่ายคลิปเขาเต้นอยู่ในคลิปแบบแม่งเต้นกันแบบ
อืม
ซ้อมกันอยู่
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเว้ยสักพักหนึ่งทุกคนคือหยุดเพราะว่าแบบซ้อมครบรอบแล้วก็หยุดก็ยืนกันอยู่
พัก
แล้วมีคนหนึ่งหันไปข้างหลัง ไม่แน่ใจว่าหันไปไหมแต่ว่าในคลิปอะมันมีคนอะ เป็นลักษณะเป็นคนเป็นผู้หญิง เห็นเป็นผู้หญิงเลยกูดูกูเห็นเป็นผู้หญิงอะแม่งโผล่มาอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็หลบปับไป
แนบมาหน่อยก็ดี
อืม
แล้วก็หลบไปไอ้เหี้ย แล้วพอเขาคือคนในกลุ่มที่เต้นกันอยู่เขาเห็นหมดแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นยืนมองอยู่เขาก็ตกใจว่าเฮ้ย อะไรวะ มันก็เดินไปดูเว้ยเดินไปดูไม่มีใคร
เขาอาจจะเป็นสาวขี้อายก็ได้
เอ้ยจะไม่แบบกูดูอ่ะยี่หลอนมากจริงๆ
ก็ประมาณนั้นวันนี้มีอะไรไหมเนี่ยที่จะพูดหรือว่าพอแล้ว
ก็หมดแล้ว
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะ56นาทีก็ค่อนข้างสมมาพาควร ก็คลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวนะพวกผมก็ขอจบการเล่าเรื่องอะไรแต่เพียงเท่านี้พวกผมก็มีธุระอะไรต้องทำอะไรกันคุณมีธุระอะไรก็ไปหาทำซะ <laughs> ใครที่นั่งดูขนาดนี้ก็ถือว่าคุณเสียเวลาชีวิตไปแล้วประมาณนึง <laughs> เดี๋ยวคุณเสียเวลาชีวิตไปแล้วประมาณนึงก็ยินดีด้วย
โคตรชอบเลย
ทีนี้ก็
แล้วก็สวัสดีสำหรับคนที่กอคลิปมาถึงตรงนี้นะฮะ
ใครที่ก่อขึ้นมาก็ยินดีด้วยนะครับคุณจะมีเวลาใช้ชีวิตอีกค่อนข้างเยอะ
กอมาทำไมก็ไม่รู้ ก็ยินดีกับคนที่เปิดคูณ2ดูนะครับคุณจะหลับได้ภายในไม่กี่วินาทีเลยจริงๆ
ก็โอเคก็คงจะไม่มีอะไรได้วันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นเพจไก่เก้าตัวมีทุก ไก่เก้าขามีทุกตัว เพจคนเหงาเกาใจ TikTok คนเหงาเกาใจแล้วก็ช่องทางอื่นๆของพวกเรานะครับเดี๋ยวโพสช่องทางอื่นจะเอาไว้ตรงใต้ description
ไปเปิดอ่านดูซะ
ไปเปิดอ่านดูด้วยก็คงอย่าไม่มี
สนุก
ก็คงยังไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ก็ใครที่มาถึงนี้ขอให้ทุกท่านสนุกสุขสบายสู้ซ่าสิวกายสลางเจริญบันเทิงสนานสำราญราชทุกคนครับ วันนี้มีใครจะพูดอะไรไหมครับก่อนจบ
เจอกัน
โอเคครับเจอ